สวัสดีครับจากพรรษาบ้านดินนะครับ เมื่อคืนหลังจากที่ฝนตกแล้ว เบิ่งว่ามื้อนี้มีกิจกรรมอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับ ไปครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งคุณยาย เป็นเฮ็ดอิหยัง มื้อนี้ก็เอาวิทยุมาฟังนำหลานน้อยยังว่าอยู่ว่าเอาวิทยุมาเฮ็ดหยังถ้าบ่ฟังว่าซั่น นี่นะครับดอกไม้พรรษาบ้านดิน เพื่อความสวยงามครับ งามบ่พี่น้อง ไปครับยังชมต่อ วันละเด้อครับเข้าพรรษาบ้านดิน หลังจากที่ได้น้ำก็ เขียวชะอุ่มเลย ปีนี้นะจะได้ผลผลิตหลายครับผม น้ำก็เต็มหนอง เต็มไฮ่เลยนี่ อันนี้ก๊อกมาจากท่อน้ำที่ดูดขึ้นมาจากทั้งเทิงนะครับทั้งหนาพุ่นละทั้งประตูเขาเป็นน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ ของโซลาร์เซลล์ ไหลแห้งครับผม เป็นน้ำจืด อันนี้ก็ทอไว้สำหรับส่งลงไปนี่แหละ เป็นเหมือนย่ำน้ำอยู่ให้หน้ามันแห้งมันหยัง นี่กับน้ำแห้งครับ น้ำนี่ไหลบักแห้งเลยเนี่ย แต่เนี่ยน้ำเต็มคลองแล้ว ก็เลยปิดไว้เต็มคลองเต็มให้หน้าแล้วไปครับยังชมต่อ อันนี้ก็คลองน้ำนะครับ น้ำใสกิ้งเลย คลองพึ่งขุดเมื่อเดือนเมษาบางหัน พอดีบวกกับที่ได้ฝนฝนตกช่วงนั้นพอดีครับ น้ำก็เลย เต็มหนองเต็มทาเลยวันเนี้ย พักขาดแล้วครับน้ำปีนี้ ไปครับ มาแล้วครับน้ำ โอ้นี่ดอกตะเกียวพี่น้องดอกกระเจียว นี่เกิดเองนะครับเนี่ย ดอกตะเกียวขาว มันเกิดอยู่แถวนี้แหละครับก็เลยเอามาเหน็บไว้ ลบลบลดลบทางรถจักหน่อย งามครับ ยังธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ไปครับโอ้ยหมดแดงกัด
Oh no!
เมื่อวันนิ่งภาพสั้นนะขออภัยเด้อครับ พาชมเบิ่งว่าบรรยากาศพรรษาบ้านดินเป็นยังไงครับวิถีอีสานบ้านนอกเฮา ก็อุดมสมบูรณ์ครับผม อันนี้ก็หญ้าแฝก ปลูกนี่ว่าง ต้นเดือนว่างหันแล้วครับ ปลูกสามสั้นแล้วนี่ติดแล้วครับติดเบิดทุกสามสั้นแล้ว มีหอดเขียดหน่อยได้พี่น้อง มีหอดเขียดหน่อยครับ โดดดงดังดงดังลงน้ำเลยเนี่ย ฟังนั่งนี่กับปลูกกล้วยครับ นี่สิติดอยู่หรอกมั้ง เบิ่งมีแต่ต้นน้อยๆเรียบๆ ไว้ครับไปหาคุณยายกัน เบิ่งคุณยายเห็นยัง เห็ดยัง
ไม่ตัวละ
เสียงอมงอมงอมมันจะปลูกในตัวเดี๋ยวนี้ โอ้ก็สิดูก็สิมันแดนเนี่ย
สิบสองเอาเสียดายนะ มันสามขึ้นมาทางหน้าสิ
บ่ไว้อยู่หลังรถนี่แหละ
บ่มัน อยู่นี่เลย
หลังรถเดินนั่นพุ่นนะ
มันคือว่าสิมาจากนั่นนี่
เดี๋ยวลงมาอยู่
สีตามาพี่ มีคนโทร
ยังโทรศัพท์อยู่พุ่นติ
อยู่ในตานี่แหละ เฮ้ยมันทั่วแช่น้ำเลยดิล่างมันออกนะ อันไหนในแก่ในอ่อนสินะ เอาไปปลูกนะ
มันคือเหี่ยวแห้งแล้วเด้เนี่ย
สิย่างไหนก็ที่น้ำมัน
เออเสียน้ำไว้ดิ
ล้างน้ำมันสิปลูกให้บ้านเลยเนี่ยสิก้นคุ้ม
หื
นี่สิไปใส่
เอาก้นก้นให้
อืม
เอาแล้วสิปลูก
ไป จอกจอกนั่นแหละ เอาไปน้ำข้าวสารเลยไม่หมดเลย
ไป
อืม
ยุ่งดี
เอาทำบ้านเขียนนะ ละน้ำซ้อนสละ
กบไปเลย
คือว่าสิคุ้มนะ อ้าวมันเกิดเราห้องเจ้ามันใจ ฉีดยามันฉีดยา ไม่ได้ ถ้าก็พูดเลยก็ได้ อืมบอก อยู่ข้างบ้านคุณเกิดบ่คุณไปเก็บเห็ดบ่
โอ้บ่ค่อยมีเห็ดดอก ยายดีมันสิล่ม อันนี้กับเบี้ยบักลิ้นฟ้าครับผม
น้ำบ่ถือไปแถวนี้เนาะน้ำบ่ถือไปแถว
อันนี้ก็ต้นลิ้นฟ้า
อยากเดินป่าก็เป็นโย อันบอกคือว่า แต่ว่าต้นมันสิมันไม่เห็นของผู้สาว
ต้นบักตูมเนี่ยต้นบักตูม
หมู่นี่ไม่แม่อยู่บ่มากินมันบ่
กินกับลาบก็แซ่บ ยอดอ่อน
ผู้สาวอยู่พุ่นน่ะหมู่พ่อง่ายอยู่บ่มาให้ แม่งเตาทอง
ต้นลิ้นฟ้าก็ต้นน้อยเกิดหลายได้เนาะ
แม่กินแม่ทองกินหมด บ่พอ
ต้นมะเขียบครับต้นมะเขียบเมื่อวานเก็บมะเขียบได้บักหลายเลย
นี่แบบนี้นะ
นี่เด้กำลังนี่นะตาตีนี่เด้
เอาเก็บแม่ยังพ่นบอกกูเคยกิน
นี่เด้นี่เด้
เนี่ย
นั่นละ
แย่ละติ
โอ้ยมันก็ตีตรงนี้แหละ นี่กอไผ่ครับ หมู่บ้านกับพ่อได้ซับได้แกงอยู่หมู่บ้านก็ได้ มันก็แต่แนวอยากแนวกิน บักกอกเด้อพี่น้อง เกิดมาแล้ว ไว้ใส่ตำบักหุ่งนี่พอดีเลย อันนี้มันเป็นบักแข้งยังไงนะ บักแข้งปลาป่ะก่อน แข้งปลา แข้งปลาครับผม ไม่รู้ว่าในมันกล้าอะไรวะนะ ขมเป็นตะไนเนี่ยเนี่ยแข้งมันเนี่ย แข้งปลา ตะกี้มันเป็นดอน นี่ครับ หมากมัน นี่หมากซุกมัน แดงนี่ บีนเกิด ผักขาครับยอดงาม ใส่แกงหน่อไม้ ทอดไข่ก็แซ่บ ได้ครับอย่างเบิ่งแม่แล้วสามเขา อ้าย อย่างชมเบิ่ง พืชผลผลิต ปลูกไว้ได้กินครับเหลือก็ขาย อันนี้น้ำนี่ต่อทอจากทั้งเทิงมาเลยครับเนี่ย เป็นน้ำมันมาจากไอ้บาดาล เจาะบาดาลไว้แล้วก็เดินสายทั่วตรงหน้าเลยครับให้มันทั่วถึง หดน้ำหดผักหดหยังเนี่ย น้ำเป็นน้ำจืดนะครับเนี่ย นี่ต้นบักมี่ นี่ต้นแค่ป้าครับผมเนี่ย นี่ผักหวานครับ ยอดอ่อนเลยเนี่ย แกงใส่เห็ดนี่แซ่บ อันนี้ดำไม้ครับสุดที่สองสุดแรกนี่ดำลงไปแล้วตาย น้ำมันมาบ่ทัน ดินแก่นดินแห้งครับ อันนี้เนี่ย ให้นี่เนี่ยปลูกผักผักหวานเนี่ยเต็มเลยนะครับเนี่ย ปลูกทั้งแถวเลย ปลูกให้เทียมกันไปครับต้นแค่ต้นหยังนี่ไป เป็นพีเลี้ยง เลี้ยงให้ผักหวานมันใหญ่ครับผม นี่นะครับผักหวานคู่สายนี่กับปลูกผักหวานนี่นะครับนี่ ปลูกให้มันเทียมกันครับต้นแค่ แต่ว่าต้นแค่มันเริ่มใหญ่แล้วนี่ตัดลงอีกอยู่นี่ ว่างั้นเอามาจากคู่ทางพุ่นว่างั้น อะไรครับ นี่แหละผลผลิต บ้านดิน ผลผลิตพรรษาบ้านดินครับผม ส่วนไหลพรรษาบ้านดินจะเน้นไปทางปลูกผักหวาน เนี่ยพริกชี้ฟ้า นี่แหละครับ อันนี้ก็บักเขียนะครับผมเนี่ย ไว้แต่ซุป ว่าหน่วยงามแล้ว โอ้บักเขียบักต้นแค่ น้ำใสนะครับ ต้นกล้วย วันนี้ปลูกเบี้ย บักฮุง บักเขียก็ไว้แต่ซุป ต้นบักพริกบักไร มาว่าไงนะอยากกินยังอะไรกินเบิดเลยครับชุดนี้ มาอึดแตะแนวกินละ อันนี้ศาลาครับผม ไม่ได้ หลับลม นั่งเศร้าเมื่อย เอาละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้พรรษาบ้านดินเนี่ยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องด้วยนะคะ